อันนี้มันเป็นรอยเป็นหนองมา เบื้องนี้ตัดกระโดดเราไป
แม่น
อ่า
เพราะว่ามันเป็นซ้ำๆมาแบบนี้
มือนี้บอกลามันโลด แล้วสิ
อยากบอกลามัน
อยากบอกลามันบอกได้เลยเด้อไซโยนาระ มันเป็นหนองมาด้วยนิดนึงนะคะ คันเจ็บหลายบอกอิงได้เลย อิงสิเซาให้ทุกทันที
โทรศัพท์ เอาให้แล้วมันกิน โอเคเอา เอาห่วงกันนะ เอาห่วงกันนะ เอา
นิดนึงค่ะ ฮึบ อ่า แม่นท่านผู้ชมทางบ้านก็สิซอยรุ่นคือกันเด้ <laughs> แม่นบ่ยามเบิ่งคลิปแล้วก็จะฮึบซอยลูกค้า เรียบร้อยแล้วบ่มีเลือดจักหยดเด้อเจ้า
อันใหญ่สิ
เปิดให้พี่ให้เบิ่งคักๆเลยว่าบ่มีเลือด พยายามทำค่อยๆให้อยู่เด้ เอาไปโยนใส่หลังคา <laughs> คันแม่นอยากได้บอกอิงแล้วอิงมีถุงใส่ให้อยู่เด้
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ไม่กลัวคิดถึงเขาเหรอคะ เขาอยู่ <laughs> อ่ะ
อ่า
ลำลากันได้เลยเจ้า ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
ไม่
โอเค
โล่งโล่ง
โล่ง <laughs> ดีใจด้วยเด้อที่ว่าโล่งแล้ว วันกี้แตะก็บ่ได้เนาะ
โดย แม่นแตะบ่ได้เจ็บ
อ่า เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลืออิงเก็บหนังให้เจ้า